เมื่อเจ้าหญิงราชวงศ์อังกฤษได้ถูกลักพาตัวไป เพื่อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีไลฟ์สดอึบกับหมูโชว์แม่เจ้า สวัสดีครับ นี่คือทาสหนังวันนี้จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Black Mirror ในชื่อตอน The National Anthem และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูหรือยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะ ตัวหนังเปิดมาที่บ้านของรัฐมนตรีไมเคิลที่กำลังนอนหลับอยู่เลย จู่ๆก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามา แล้วบอกให้ไมเคิลเนี่ยลงไปชั้นล่างเพื่อที่จะคุยเรื่องสำคัญ ไอ้เรื่องสำคัญที่ว่าเนี่ยก็คือเจ้าหญิงของราชวงศ์อังกฤษครับซูซาน่าถูกลักพาตัวไป เราจะเห็นได้จากคลิปวิดีโอของเจ้าหญิงซูซาน่าที่ถูกโจรลักพาตัวข่มขู่ให้อ่านแถลงการณ์หนึ่ง เจ้าหญิงก็อ่านแถลงการณ์ครับว่าฉันคือเจ้าหญิงซูซาน่าฉันอยู่ในที่ที่คุณไม่สามารถหาเจอได้ แล้วก็ได้เอ่ยชื่อของนายกครับ นายกรัฐมนตรีไมเคิลชีวิตของฉันขึ้นอยู่กับคุณ ถ้าคุณไม่ทำตามคำสั่งที่จะกล่าวต่อไปนี้ภายใน 4 โมงเย็นของวันนี้ ฉันจะถูกฆ่าตาย และในขณะที่เจ้าหญิงซูซาน่ากำลังจะพูดต่อนั้นครับ ที่ปรึกษาของนายกก็มากดพอซะอย่างนั้น แล้วก็บอกว่าผมคิดว่ามันไม่สำคัญหรอกนะครับว่าเธอจะพูดว่าอะไร แต่ผมยืนยันว่านี่คือเจ้าหญิงซูซาน่าจริงๆ ไมเคิลก็ถามว่าแล้วเขาต้องการอะไรล่ะ แต่ที่ปรึกษาก็อ้ำอึ้งครับ เหมือนกับว่ารู้อะไรบางอย่างมา แต่ไม่อยากบอกให้นายกรู้ ท่านนายกก็บอกให้เล่นวิดีโอต่อสิ จะได้รู้สักทีว่ามันต้องการอะไรกันแน่ เจ้าหญิงซูซาน่าก็พูดต่อครับว่ามีแค่ข้อเรียกร้องเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ ก็คือเวลา 4 โมงเย็นของวันนี้ ท่านนายกไมเคิลจะต้องถูกถ่ายทอดสดทางทีวี ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์ม แล้วปี้กับหมูตัวหนึ่งโชว์ให้คนทั้งโลกได้เห็นกันทั่วหน้า What the fuck จากนั้นครับท่านนายกก็งงใหญ่เลยอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยนี่อำกันเล่นใช่ไหมแต่ที่ปรึกษาคนหนึ่งก็บอกว่านี่คือเรื่องจริงครับนายกก็บอกว่าเดี๋ยวนะเมื่อกี้เธอพูดว่าหมูนะหมูอ่ะเอากับหมูเนี่ยนะไม่หนำซ้ำยังไลฟ์สดออกทีวีอีกนะเพื่อมันเป็นใครเนี่ยที่ปรึกษาก็บอกว่าเรากำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ครับเรายังไม่รู้ว่าไอ้โจรเนี่ยมันคือใครนายกก็บอกว่าผมจะไม่เอากับหมูเด็ดขาดอีกทั้งนายกไมเคิลก็ยังบอกอีกว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเผยแพร่ออกไปสู่สาธารณชนไม่ได้ แต่มันก็สายเกินแก้ซะแล้วครับเพราะว่าคลิปที่ท่านนายกไมเคิลเนี่ยได้ดูตะกี้มันถูกเผยแพร่ทาง YouTube ครับแถมยังมีคนดูคลิปนั้นแล้วประมาณ 50,000 กว่าคนหลังจากนั้นครับหนังก็พาเราไปดูว่าผู้คนเนี่ยต่างก็เริ่มเห็นคลิปของเจ้าหญิงซูซาน่าที่พูดถึงเรื่องนายกที่ต้องเอากับหมูใน YouTube แล้วนะครับตัดมาฝั่งสถานีโทรทัศน์ UKN สถานีนี้ครับก็ประมาณช่อง 3 หรือช่อง 7 ของไทยเรานะครับซึ่งได้รับคำสั่งจากนายกว่าห้ามเผยแพร่ข่าวนี้เด็ดขาด แต่คลิปดังกล่าวครับมันเผยแพร่เร็วมากๆทำให้ช่องดังๆอย่าง BBC เอ่ย Fox เอ่ยเล่นข่าวนี้กันหมดแล้วสุดท้ายช่อง UKN ก็ไม่มีทางเลือกครับก็เลยจำใจต้องเล่นข่าวนี้ก็เลยทำให้คนทั้งประเทศอังกฤษเนี่ยได้รู้เรื่องอื้อฉาวแทบจะทุกคนเลย เหตุการณ์นี้ครับเริ่มจะทำให้เราเห็นทีละนิดแล้วว่าเหล่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยไม่สามารถยับยั้งสถานการณ์นี้ได้เลยเมื่อไม่สามารถปิดข่าวนี้ได้และยังหาคนร้ายไม่เจอเหล่าคณะรัฐมนตรีก็จำเป็นต้องหาแผนสำรองไว้ครับไอ้แผนสำรองที่ว่าเนี่ยก็คือการใช้คนแสดงแทนแล้วก็ใช้กราฟิกอะไรช่วยให้มันเนียนๆอะไรประมาณนี้เวลาผ่านไปเหลือเวลาอีก5ชั่วโมงก่อนที่จะถึง5โมงเย็นเรื่องนายกรัฐมนตรีไมเคิลที่จะต้องเอากับหมูเผยแพร่ไปเร็วมากๆในทาง YouTube มีคนดูคลิปนั้นแล้วครับกว่า20ล้านคนและทาง Twitter มีคนทวิตเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย 10,000 คนต่อนาทีบอกได้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่ระดับประเทศแล้วนะครับแต่มันคือระดับโลกเลยก็ว่าได้ตัดมาทางฝั่งของนายกไมเคิลกันบ้างครับก็ยังคงไม่ได้เรื่องอะไรมากเกี่ยวกับโจรลักพาตัวไม่หนำซ้ำยังโดนบีบทุกทางอีกไม่ว่าจะเป็นทางทีวีที่ตั้งโพลมาเลยลงความเห็นว่านายกควรเอากับหมูไหมหรือจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตที่มีคอมเมนต์แย่ๆที่ล้อเลียนเรื่องนายกว่าจะเอากับหมูอะไรประมาณนี้มิหนำซ้ำครับทางราชินีเองถึงก็ต้องโทรมาหาเลยว่าฉันหวังว่าคุณจะทำทุกอย่างเพื่อให้ซูซาน่าปลอดภัยนะเอ้าบีบนายกเข้าไป และในที่สุดก็เหมือนจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมาบ้างนะครับก็คือทางนายกได้แกะรอยที่ที่คลิปนั้นอัปโหลดได้แล้วไอ้ที่ที่ว่าเนี่ยก็คือที่มหาลัยแห่งหนึ่งครับนายกดีใจมากส่วนทางฝั่งแผนสำรองที่จะต้องใช้นักแสดงแทนนายกนะครับก็เริ่มลองกราฟิกการเคลื่อนไหวการสโตกอะไรประมาณนี้แล้วอีกทั้งยังได้นักแสดงมาแล้วด้วยอะไรอะไรก็เหมือนจะดีนะครับแต่ไอ้คนร้ายมันรู้ทันเว้ยว่าทางฝั่งนายกเนี่ยโกงก็เลยได้ส่งกล่องพัสดุไปทางสถานีโทรทัศน์ UKN ปรากฏว่าในกล่องเนี่ยมีแฟลชไดรฟ์อยู่อันนึงและที่พีคกว่านั้นก็คือในกล่องมีนิ้วพร้อมกับแหวนแพงๆซึ่งแหวนนั้นน่ะเป็นของเจ้าหญิงซูซาน่าครับแน่นอนครับว่าแค่นี้ยังไม่น่าเชื่อหรอกครับว่านิ้วที่ส่งมาเนี่ยเป็นของเจ้าหญิงซูซาน่าจริงๆไอ้คนร้ายนั้นก็เลยส่งแฟลชไดรฟ์ไปให้ด้วยนะครับซึ่งในแฟลชไดรฟ์เนี่ยมันก็มีคลิปที่เจ้าหญิงซูซาน่ากำลังโดนตัดนิ้วอยู่จริงๆเลยตอนนี้ก็เท่ากับว่าแผนสำรองเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าทางคนร้ายมันรู้ทันอีกทั้งเจ้าหญิงซูซาน่ายังมานิ้วขาดอีกตัดมาทางฝั่งนายกครับตอนนี้ได้ส่งกองกำลังไปที่มหาลัยเรียบร้อยแล้วกำลังเตรียมที่จะบุกแล้วและในขณะเดียวกันเองทางผู้สื่อข่าวของ UKN คนหนึ่งที่ชื่อว่ามาไลกาเหมือนเขาจะรู้ว่าที่มหาลัยแห่งนี้เป็นที่ที่คนร้ายได้อัปโหลดคลิปเจ้าหญิงซูซาน่าลง YouTube ก่อนใครเพื่อนเลยเพราะว่าเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ชายคนหนึ่งในทีมงานของนายกไมเคิลนะครับก็เลยได้ข้อมูลมา และเธอก็หวังจะเก็บภาพการจับกุมของคนร้ายเนี่ยเพื่อที่จะไปลงช่องข่าวของตัวเองก่อนใครเพื่อน ทางกองกำลังของนายกก็บุกขึ้นไปในตึกตึกนั้นครับ แล้วก็ไปเจอห้องห้องหนึ่ง ซึ่งในห้องนั้นเนี่ยเหมือนกับมีคนถูกมัดไว้กับเก้าอี้อยู่ครับ เอาละครับ จังหวะนี้นายกลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย ถ้าแผนล่มเนี่ยก็เท่ากับว่าฉันเนี่ยต้องเอากับหมูนะ เฮ้ย เอาหน่อยเว้ยเพื่อน จากนั้นกองกำลังก็บุกเข้าไปในห้องนั้นเลยครับเฮ้ยนี่ตำรวจอย่าขยับนอนลงกับพื้นซะ จังหวะนี้ภาพมันจะฟุ้งๆ ยังไม่เห็นอะไรแน่ชัดนะครับว่าใครอยู่ในห้องนี้บ้าง แต่พอตำรวจเข้าไปใกล้ๆครับ สิ่งที่เห็นอุทานมาได้คำเดียวเลยครับว่าชิปหายแล้วนายกไมเคิลเอ้ย เพราะว่าไอ้ที่เห็นเนี่ยมันคือหุ่นครับที่นั่งกับเก้าอี้อยู่ ไม่มีวี่แววของเจ้าหญิงซูซาน่าหรือแม้กระทั่งคนร้ายเลย สรุปก็คือการปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยนายกโดนต้มครับตอนนี้เวลา 3:40 แล้ว ทั้งแผนหลักแผนสำรองล่มล่มทุกอย่าง แต่นายกไมเคิลครับก็ยังพยายามหลอกตัวเองอยู่ มันน่าจะมีเบาะแสอะไรสักอย่างสิ แต่ที่ปรึกษาของเขาก็บอกว่ามันไม่มีเวลาแล้วนะไหม ถ้าคุณไม่ทำเนี่ยคุณจะไม่ใช่แค่นักการเมืองที่เสื่อมเสีย แต่ทุกคนจะเกลียดคุณ และจะไม่ใช่แค่เกลียดคุณธรรมดาเท่านั้น ถ้าเจ้าหญิงซูซาน่ามาตายจริงๆคุณและครอบครัวของคุณนั้นจะถูกตามฆ่าอย่างแน่นอน ทางไมเคิลก็ไม่มีทางเลือกนะครับจำใจต้องเอากับหมู ถึงขนาดที่ว่าระหว่างที่เดินทางไปสถานีถ่ายทอดสดนั้นเงียบกริบเลยครับ ไม่ยอมคุยกับใครเลย ตัดมาที่ฝั่งประชาชนกันบ้างนะครับ เรียกได้เลยว่าทั้งประเทศล้างล้างเลยครับ เพราะว่าทุกคนต่างก็เฝ้ารอเหตุการณ์นี้จริงๆนะครับ ถึงขนาดที่ไม่มีใครออกจากบ้านเลยในเวลานั้นเอาละครับ และแล้วถึงเวลาที่นายกไมเคิลจะต้องปี้กับหมูให้เราดูแล้ว ก่อนที่จะทำครับ นายกก็พูดให้เราได้ยินว่า ผมหวังว่าสิ่งนี้จะทำให้เจ้าหญิงซูซาน่าปลอดภัยนะ และผมรักภรรยาของผมมากนะครับ จากนั้นก็ให้ภาคประชาชนมันเล่าแล้วกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากนั้นเจ้าหญิงซูซาน่าก็ถูกปล่อยตัว ส่วนคนร้ายก็แขวนคอตายทำให้เราไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงเลยครับว่าคนร้ายทำไปเพื่ออะไร และที่สำคัญนิ้วที่ส่งให้สำนักข่าว UKN เนี่ยเป็นนิ้วของคนร้ายครับไม่ใช่ของซูซาน่าแต่อย่างใด และที่พีคกว่านั้นคือ คนร้ายเขาปล่อยตัวเจ้าหญิงซูซาน่าออกมาก่อนเวลาถ่ายทอดสดแล้วประมาณ 30 นาที เชี่ยบอกได้เลยครับว่านายกปี้หมูฟรีก่อนจบครับ 1 ปีต่อมาเหมือนกับว่านายกกลายเป็นที่รักของคนอังกฤษมากขึ้น แต่ในทางกลับกันแล้วความสัมพันธ์ระหว่างภรรยาของเขากลับแย่ลงมาก จนผ่านมา1 ปีแล้วเจนภรรยาของนายกก็ยังไม่ยอมคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวอีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับการสปอยของผม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หรือใครอยากเพิ่มเติมตรงไหน อยากเพิ่มรายละเอียดตรงไหนเนี่ย ลองคอมเมนต์กันมาคุยกันได้ครับ และสำหรับซีรีส์ Black Mirror ก็จะมีมาเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวนี้เนี่ย ก็กดติดตามสั่นกระดิ่งกันไว้เลย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ โอเคครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดติดตามกันด้วยล่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ